เป็นอีกหนึ่งงานที่น่าสนใจนะครับสำหรับเก้าอี้ Arm chair นะครับก็คือมี 2 ขนาดที่เราได้ทำก็คือมีขนาดหน้ากว้าง 55 แล้วก็ขนาดหน้ากว้าง 65 นะครับ โดยที่วัสดุเนี่ยมีทั้ง ผ้ากำมะหยี่ผ้ากำมะหยี่เนี่ยจะให้ความนุ่ม แล้วก็มีสีสันสดใส แล้วก็มีเฉดสีให้เลือกมากมายนะครับ รวมถึงตัวงานเนี่ยเรามีใส่ในเรื่องของสแตนเลสเข้ามาด้วยนะครับถึงให้ความน่าสนใจในการใช้งานนะครับ